ช่อง chanonTV นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นรถถีบที่สวนเรานะครับอันนี้ก็คือหน้าบ้านเรานะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันครับ ไป เราขี่มาครึ่งทางนะครับตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้เราถึงสี่แยกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้น ไปถึงต้นมะม่วงแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายต่อ ไป ว้าวสายบอดไปกันเลยนะใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ ตั้งแต่ถนนใหญ่กับกับบ้านผมเนี่ยสองกิโลเมตรสองกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้นะครับเราจำได้ทุกทีนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราจำที่ย่ามา เราไม่ใช่จำที่ถนน ไปไปเออตากล้องไปก่อน ไปเดินเช็คดูฝั่งไหนที่มีที่ฝั่งเยอะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมี ฝั่งนี้ไม่มีเลย ลองไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีไหม อ่ะ ฝั่งนี้ไม่ดี งั้นเราจะต้องต้องไปฝั่งนี้แหละเหมือนเดิมแหละ มา แม่ เป็นไงล่ะ โอ้ เหนื่อย ไหนไหนฝั่งไหน ฝั่งนู้น ไม่ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีเหรอ เอา มาถึงน้ำห้วยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปล้างมือล้างเท้ากันนะครับไป เดี๋ยวน้องนอนลองอยากลองขี่รถลงไป เออเอาไปรูดับกันนะครับไป ดับลึกมากที่ น้ำลึกมาก ได้ไหมวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาช่วยมาเข็นกัน เราจะมาลองเราจะไปลุยน้ำกันนะไปเราลองไป ข้างในอีกหน่อยเพราะว่าที่นี่มันเหมือนจะ ทำอะไรไม่ได้ ไป เราปั่นได้ไหม เราน่าจะปั่นได้ อืม เออลองปั่นไปดูนะโอ๊ยตีลม อุ้ย โอ้ ไปไปไป ดิบดิบดิบ ตอนนี้นะครับเราก็จะกลับแล้วนะครับก็ ไกลมากเลยครับอีกสองสามกิโลนะครับ กว่าจะกลับนะครับเดี๋ยวเราก็ ผมก็จะขี่รถด้วยแล้วก็ตากล้องก็จะถ่ายด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยครับไปครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับเราเห็นต้นกล้วยแบบนี้นะครับเพราะแปลว่า มันจะใกล้ใกล้ที่จะ ทางกลับแล้วนะครับก็ไปกันครับ ตอนนี้มีรอง ร่องรถอยู่นะผมก็จะไปตามร่องรถไม่นั้น มันไม่มีทางนะครับ เราก็ต้องไปทางร่องรถเดี๋ยว ก็ สายมาถึงตรงนี้เราเรามาเครื่องทางนะเดี๋ยวเราก็จะกลับนะมันมีทางลงนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับตากล้องไปข้างล่างครับไป โอ้ย เราเป็นรถวิบากนะครับเรามีทางดีแล้วมันไปนะครับเพราะว่า รถเราเป็นรถวิบากนะครับตอนนี้ติดแล้วครับ นิ้วออก ไม่ได้แล้ว อ่ะ ไปตอนนี้นะครับเราจะไปแล้ว มาพักเหนื่อยที่กระต๊อบนะครับ ก็นี่นะครับดูบรรยากาศแบบโคตรอือหือ สบายมากครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนี่เขาปลูกอะไรไหมครับผมแต่ผมรู้แค่นี้เขาโปรดครับ แต่ว่าผมไม่รู้เลยนี้ นะครับ เนี่ยผมไม่รู้เลยนะ มันเป็นแหลมๆอ่ะนะครับมันไม่รู้นะ แบบนี้แต่ผมรู้จากข้าวโพดกับข้าวอ่ะเท่านั้นแหละครับ ต้นนี้นะอันนี้คือต้นมะละกอ อันนี้คือต้นมะละกอเขานะครับ นี่นะครับ โหนะครับ นี่ ว้าวลูกออกเต็มเลยครับน่ะลูกออกเต็มเลยนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกกลางลูกบางนะครับแล้วก็ลูกใหญ่สุดครับ ข้างบนนี้จะมีเป็นพวงเลยครับไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยเอาปึ๊กปึ๊กปึ๊กแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาเด็ดเลยนะครับก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราขอเวลาพักที่กระต๊อบสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับแล้วครับไป เยี่ยมมาก นี่นะครับเห็นราคาบ้านเราแล้วนะครับดูดิดูไอ้ถ่ายรถผมแล้วถ่ายตัวผมสิมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ดูสิครับ ดูดิโอ้ แล้วดูเสื้อ ดูหลังดูกางเกงดูรองเท้า ดูเท้าดิโอ้ จริงๆครับเดี๋ยวเรากลับกันเลย เดี๋ยววางกลับเดี๋ยวเรา อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะมีมังกรพ่นไฟนะครับเราจะทำจริงเลยนะนี่ไม่รู้ครับไฟไหม้ก็เรียกแค่รถดับเพลิงมาแค่นี้ครับ ครับเดี๋ยวลองดู ถ้าไฟไหม้ครับก็ช่างมันเนาะ อ่านะ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ มา ไปไปกันเลย สายหมอบแดงสายหมอบแดงนะครับโอ้ย โอ้ย แล้วเราจะกลับแล้ว ดูดิ เยี่ยมมากครับคน เยี่ยมที่คนนะครับ ตอนนี้นะคะ ผมมาถึงบ้านผมนะบูว้าวครับเปิม ขอตัวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องชากดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง chanonTV ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย